ครับผมกลับมาสู่สปอร์ตปังๆนะครับกับช่วงรู้ไปหมดครับผม
ครับคนขี่จักรยานดูฉลาดแล้วก็ดูเซ็กซี่จริงหรือเปล่าคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าจริง
จริง ผมถึงหันมาขี่จักรยานเพราะข้อมูลนี้เลย
คุณเพิ่งรู้ไม่ใช่หรอข้อมูลเนี้ย
เอาเหรอผมเพิ่งรู้ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
คือจะบอกว่าจักรยานเนี่ยเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับผมในเมืองไทยด้วย
ค่ะ อืม
นะครับก็จะมีโครงการต่างๆที่จัดขึ้นมาขี่เพื่อการกุศลบ้างนะครับขี่เพื่อออกกำลังกายเพื่อสุขภาพบ้างนะครับแล้วก็ผมเนี่ยเพิ่งได้มาสัมผัสไม่นานมานี้
ค่ะ ใช่
เมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมา
อืม
ซื้อจักรยานมาคันหนึ่งแล้วก็แบบจากคนที่
นี่เป็นคนสนใจอะไรปั๊บนี่คุณจะแบบสุดเหมือนกันเนาะ
สุด สุด
ซื้อแบบซื้อเลยแล้วอุปกรณ์อะไรต่างๆก็ซื้อเลยครบเซต
ซื้อเลย จักรยานต้องเป็นจักรยานคาร์บอนต้องศึกษาว่ามันมีทั้งจักรยานอลูมิเนียมแบบคาร์บอนคาร์บอนก็จะเบามาก
มันต้องเบามันต้องแบบเออ อ่า
ทำให้การที่เราปั่นเนี่ยได้ความเร็วที่ดีขึ้น
อืม
นะครับก็สุดทางเหมือนกัน
จน จนบางทีเราก็เลยล้มเลย
เราก็เลยล้มเพราะด้วยความที่ยังไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าข้อจำกัดของจักรยานเสือหมอบมันเป็นยังไง
เออมันก็มีข้อจำกัดของมันแต่ละอย่างเหมือนกัน
นะครับ ใช่
เพราะฉะนั้นทุกกีฬาแหละจริงๆมันก็ต้องระมัดระวัง แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมคนขี่จักรยานเนี่ยเขาถึงดูฉลาดแล้วก็ดูเซ็กซี่นะคะ เพราะว่ามีรายงานการศึกษาค่ะของนักจิตวิทยานะคะ สถาบัน Mind Lab ค่ะ เป็นสถาบันที่อังกฤษ
ครับ
เขาศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ รายงานเกี่ยวกับผลสุ่มสำรวจความคิดเห็นนะคะของคนในอังกฤษ หกร้อย คนค่ะคุณผู้ชม ว่ามีความเห็นต่อคนที่ขี่จักรยานยังไง ซึ่งผลนะออกมามีหลายข้อน่าสนใจมากๆนะคะอย่างแรกเลยเขาบอกว่าคนที่ขี่จักรยานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ครับ
จะดูฉลาดแล้วก็เท่กว่าคนทั่วไปถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โหย
แล้วก็ดูใจบุญด้วยนะ มากกว่าคนทั่วไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์
เออ คือใจบุญเนี่ย
ขอตังค์หน่อยค่ะ
ใจ เดี๋ยวให้นะหนูนะเดี๋ยวซื้อข้าวให้กินนะ
โอเค
คือใจบุญเนี่ยเขาเขาดูจากอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิไม่รู้เหมือนกันหรือว่าอ๋อมันดูรักโลกปะ
เออมันอาจจะมีแบบ เออใช่
มันดูแบบใกล้ชิดธรรมชาติแล้วมันก็เลยดูเหมือนแบบเป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนแบบขับไปที่ไหนไปจอดก็จะแบบพูดคุยกับคนข้างๆทางได้เสมออะไรเงี้ยเป็นมิตรกับทุกคนอะไรเงี้ยเนาะ
เออน่าจะ เออเออใช
นะค่รับผมแล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับบอกว่า อยากเป็นแฟนกับคนที่ขี่จักรยานมากกว่าเล่นกีฬาชนิดอื่น
มีมีใครเข้ามาแบบคุยอะไรเยอะไหมอะคะช่วงนี้กี่คนนะคะตอนเนี้ย
ยังไม่มีนะ มีแต่คนเข้ามาถามว่าเจ็บมากไหม
หมูแดงอะ
หายหรือยังเออหรือว่ามีผลวะ เพราะว่าคนขี่จักรยานมันต้องเกิดอุบัติเหตุก่อน
เออ
ก็ทำให้คนเข้ามาห่วงใย
เขาจะได้รู้ว่าเขาจะเข้าไปคุยเรื่องอะไรไงกัน
เออ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องล้มทุกคน
นี่ไง อ๋อโอเค
นะครับผม
ก็ดูเท่ได้เหมือนกัน
ใช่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 
นะคะอ่ะมีอีก
จำนวน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับสารภาพว่า กางเกงผ้าไลคร่าที่ทำมาเพื่อปั่นจักรยานออกแบบมาแล้วดูเซ็กซี่มาก ในสายตาผู้หญิง
จริงๆเราว่ามันดูเซ็กซี่ทั้งในผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะ
ใช่ครับโดยเฉพาะผู้ชายคืออย่างนี้คือกางเกงผ้าไลคร่าเนี่ยมันจะเป็นกางเกงที่แบบรัดรูปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มันจะบุข้างหลังเนี่ยเพื่อรองรับมันจะมีเจลรองรับเพื่อให้เวลาที่เราขึ้นไปนั่งบนเบาะแล้วปั่นนานๆเนี่ยเราไม่เจ็บก้นเราไม่เมื่อย
เป็นฟองน้ำ อ่า อ่า
นะครับแล้วไอ้ความรัดรูปของมันเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่ามันเซ็กซี่
อืม
คือถ้ามองปุ๊บเนี่ยก็คือแบบตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้
แล้วตีความเป็นอะไรอ่ะ
ก็เป็นกางเกง
อ๋อจริงด้วย <laughs> และนอกจากนี้มีอีกคณะผู้สำรวจค่ะทุกคนเขาบอกว่า
ครับผม อืม
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยากเป็นแฟนกับนักกีฬามากกว่าดาราอีกนะคะแล้วทุกคนลองคิดดูว่าถ้าทั้งดาราแล้วก็นักกีฬามาอยู่ในคนคนเดียวกันเป็นไงเป็นไงฮอตไหมตอนนี้น้องของเรา
ผมไม่รู้ว่าจะ แยกเวลาไงดีนะจริงๆนะมันแบ่งเวลาไม่ถูกแล้วอะ
วิ่ง คนเข้ามาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนไหนต้องแบบเฮ้ยออกกำลังกายไหนต้องดูแลคนที่เรารักแล้วมาอีกจากจากกี่ทิศทางอะทั้งแฟนคลับที่เป็นนักร้องเอ่ย ทั้งแฟนคลับอยู่ข้างทางพี่การเจ็บไหมครับพี่การเดี๋ยวทำแผลให้โอ้คุณเอ้ย
ปกติมันต้องถ่อมตัวบ้างอะเนาะเวลาพูดอะไรออกไป
ขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้เป็นผลวิจัยเฉยผมแค่พูดถึงผลวิจัย
อ่าแต่มันก็เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
ครับผม
อ่ะมีอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะบอกว่าการเลือกคู่เนี่ยนะคะปัจจัยสำคัญอย่างมากก็คือหาคู่ครองที่ชอบออกกำลังกายเป็นประจำเหมือนเขาไปสำรวจมาแล้วอะส่วนใหญ่แบบ
อืม
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่า คือถ้าจะหาแฟนหาคนที่แต่งงานด้วยอะอยากได้คนที่แบบออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นดีต่อสุขภาพตัวเองด้วยจะได้ชว่นกันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับผมแล้วก็สำหรับผู้ชายไทยครับ
ใช ถูกค่ะ
ที่เป็นทั้งดาราเอ่ยนะครับเป็นทั้งนักกีฬาเอ่ยและขี่จักรยานเอ่ยนะครับคงจะดูเซ็กซี่สุดๆไปเลย
เขินไหมเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ควรพูดประโยคนี้ ก็แล้วแต่คุณจะคิดแล้วกัน ว่ามันเซ็กซี่จริงหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ เออเออมาเรื่องกางเกงต่อดีกว่าชอบ <laughs> รัดรูปดี
เออ เมื่อกี้พูดถึงกางเกงผ้าไลคร่า
ผ้าไลคร่านะคะคือต้องบอกว่าผ้าตัวนี้มันมีคุณสมบัติที่มันแบบยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมันแบบไม่ยับไม่อะไรคือใส่แล้วมันดูดีอ่ะมันดู
ใช่ครับ
รีดเรียบไปกับผิวไปกับตัวของเรามันก็เลยเหมาะกับการขี่จักรยานแล้วมันไม่เกะกะด้วยไงใช่ไหม
ถูกต้องแล้วมันแบบมันช่วยเพิ่มความเร็วเขาเรียกว่า aerodynamic
ค่ะ
เวลาที่ลมพัดเข้ามาปุ๊บเนี่ยพอมันเจอกางเกงที่มันแนบกับเนื้อเนี่ย
มันฟึดไปเลยใช่ป่ะ
มันฟืดไปเลยคือเขาบอกว่าคนที่ใส่เนี่ยนะครับเหมือนเราไม่ได้ใส่กางเกงอะไรเลยนะเพราะว่ามันแน่จริงๆนะครับซึ่ง
อ่า แล้วถ้าเราไม่ใส่กางเกงอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้ครับมันจะห้อย
อ๋อ
คือหมายถึงว่าขาเราอ่ะมันจะแบบ
อ๋อ <laughs> อ๋อ
ห้อยไม่มันไม่มันไม่สมส่วนอ่ะ
อะไรมันไม่อยู่กับที่กับทาง
เออใช่ใช่ซึ่งเขาบอกว่าต้นกำเนิดของกางเกงปั่นจักรยานนะครับเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่แบบนี้นะครับ
อืม
เขาทำจากผ้าวู ผ้าวูเนี่ยจะมีความหนา
อุ๊ยเออ
นะครับเป็นผ้าวูกางเกงขาสั้นสีดำทำมาเพื่อเวลาที่โดนน้ำมันน้ำมันเครื่องต่างๆน้ำมันที่เกิดจากการแบบเกิดจากจักรยานอะไรเงี้ย
โห ค่ะ
มันจะได้ไม่เลอะ อันนี้คือเมื่อก่อนต้นกำเนิดของจักรยานของของกางเกงจักรยานนะแต่พอหลังๆเนี่ยก็มี
อ๋อ อ่า
คนที่มีการคิดค้นขึ้นมาว่าเฮ้ยมันจะมีผ้าอะไรนะที่มันเหมาะกับการขี่จักรยานได้ดีกว่านี้
ค่ะ
ก็เลยเป็นผ้าไลคร่านี่แหละครับ
อืมก็คิดค้นโดยชาวฝรั่งเศสนะคะที่ชื่อว่าโทนี่เมเยอร์มูซ่านะคะเขาก็ทดลองมาแล้วว่าต้องเป็นวัสดุอะไรสุดท้ายก็คือนี่แหละเป็นไลคร่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละเวลาถ้าเกิดว่าใครอยากจะปั่นจักรยานเพราะว่าวันนี้เราพูดในเรื่องจักรยานอะเนาะจริงๆทุกกีฬาทุกประเภทก็ควรจะใส่เสื้อผ้าให้มันเหมาะสมกับแต่ละประเภทนะคะแต่ว่าอย่างจักรยานเนี่ยอะอย่างน้อยอะหมวกกันน็อกเนาะ
ครับผม อืม ใช่ครับ อืม อืม สำคัญมาก
หรือว่ากางเกงอะไรพวกเนี้ยมันก็ช่วยแล้วมันก็สำคัญจริงๆนอกเหนือจากจักรยานแล้วใช่ไหมคะ
อืม ช่วยครับ ใช่ก็อย่าลืม save ร่างกายด้วยละกันนะครับเวลาที่ออกกำลังกายทุกชนิดกีฬาเลยนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะส่วนช่วงหน้า
ครับเรื่องดังปังๆครับผม
ช่วงหน้า ค่ะ
เราจะพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียของการมีแฟนเป็นนักกีฬา
อืมสักครู่ค่ะ
ครับผมต้อนรับกลับเข้าสู่สปอร์ตปังๆครับและนี่คือช่วงเรื่องดังปังๆเราจะพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียนะครับของการมีแฟนเป็นนักกีฬา
อืมเนี่ยจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดว่าในฐานะผู้หญิงอะจะบอกว่าข้อเสียเหรอสงสัยว่าเขาจะน่าจะมองว่าพวกนักกีฬาเนี่ยอาจจะเจ้าชู้
ทำไมถึงมองว่าเจ้าชู้เขาก็เขาก็ต้องมีเวลาในการซ้อมเป็นหลักเขาก็ต้องแบบเอาเวลาไปมีวินัยในการซ้อมต่างๆ
ก็ ไม่ ส่วนใหญ่นักกีฬาเขาจะดูเท่นะในสายตาสาวๆนะในสายตาผู้หญิงแล้วก็จะมองว่าเขารวยด้วย
อืมอืม เอออันนี้จริง
<laughs> รวยเท่เพราะฉะนั้นสาวๆเข้าหาแล้วเขาก็จะต้องเจ้าชู้แน่นอน
เป็นไปได้
อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงจะมองแบบนี้ทุกคนแต่ว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นมุมมองในเรื่องของการมองคนที่มีแฟนเป็นอาชีพอะไรหรือจะเป็นนักกีฬาอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างก็เหรียญสองด้าน
อันนี้เป็นไปได้ ใช่มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป
คน ถูกบางทีคนทั่วไปที่แบบเออทำอาชีพที่ดูน่าจะปลอดภัยก็ยังเจ้าชู้ได้เลย
ถูกต้อง
ใช่ไหม
อืมก็รับมันให้ได้รับมือกับกับสิ่งที่เราเจอให้ได้เองแล้วกันนะครับผม
ใช่ เพราะฉะนั้นมาดูข้อดีข้อเสียดีกว่าถ้าเกิดว่ามีแฟนเป็นนักกีฬาแยกออกมาเป็นข้อๆได้เลย
ถูกต้องครับ ครับคือนักกีฬาเนี่ยต้องบอกเลยว่าข้อดีของเขาเนี่ยจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ
ค่ะ
จะมีจุดมุ่งหมายในการทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ
อันนี้ข้อดีก่อนนะใช่ไหมโอเค
นี่ข้อดี นะครับผมอย่างเช่นบอกว่าเขามีเป้าหมายในการแบบอยากให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาการออกกำลังกายหรือพัฒนาเขาเรียกว่า step ของตัวเองเนี่ยก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นอยากมีแชมป์ในรายการต่างๆมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะสามารถนำสิ่งนี้มาพัฒนากับความรักของตัวเองได้เช่นกัน
อ
รับรืองเลยว่าคนที่คุณรักเนี่ยนะครับผมหรือว่าเขาอยากให้แฟนที่คุณรักเนี่ยมีความสุขอย่างแน่นอน
ม โอ
อันนี้คือเป้าห้มายของเขา
เขาก็จะดูเป็นคนโรแมนติกเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็นอกจากนี้ค่ะเขาเนี่ยจะรู้วิธีที่จะพาตัวเองเนี่ยให้ผ่านช่วงเวลาที่แย่ๆสมมุติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเวลาแบบชีวิตหนึ่งมันต้องเจอเรื่องราวอะไรที่แย่แต่บางคนจะดำดิ่งลึกไปกับมันเลยแล้วก็เหมือนแบบว่าทำใจยากกลับมาปกติกลับมาร่าเริงเหมือนเดิมยากแต่ว่านักกีฬาเนี่ยเขาจะมีความรู้จักรู้แพ้รู้ชนะ
ถูกต้องถูกต้องครับ อืม ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเขาเคยเจอเรื่องผิดหวังมาแล้วค่ะเขาก็จะสามารถจัดการกับอารมณ์แบบนี้ได้เร็วแล้วก็ move on
ก้าวผ่านมาได้ง่าย <laughs> กดอันดู
<laughs> เหมือนกับ
เหมือนกับผมอะไรอ่ะ
คุณก็เป็นนักกีฬาไง
เอาผมเป็นนักกีฬาใช่ใช่ใช่
เออแค่นั้นเอง
นะครับจริงๆทุกคนมันก็มันก็มีสิ่งที่ต้องแบบดาวนะแล้วก็ต้องรีบกลับมาให้ไวแล้วกันแต่ผมว่านักกีฬาเนี่ยเขาก็จะมีความแบบนี่แหละเอาสิ่งที่เขาใช้จากกีฬามาใช้กับความรักได้เร็วขึ้น
ใช่
คุณด้วยคุณด้วยนะฮะ
<laughs>
และอีกหนึ่งข้อดีครับก็คือต้องบอกว่าร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของเรา
ค่ะ
ซึ่งการที่คุณนะครับมีแฟนเป็นนักกีฬาเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะพาคุณเนี่ยออกกำลังกายด้วยเช่นกัน
อืม
นะครับก็จะทำให้คุณมีร่างกายที่แข็งแรงเหมือนเขานะครับพาคุณไป ในที่ที่แบบ เราได้สุขภาพที่ดีขึ้นอย่างฟิตเนสต่างๆอะไรเงี้ย
อืมแล้วอาหารการกินก็มีส่วนนะเหมือนถ้าเราแบบมีแฟนเป็นนักกีฬาเขากินอะไรเอาเราจะไปกินอย่างอื่นมันก็ไม่ได้เพราะเราไปกับเขาอ่ะ
อืม ใช่ ไม่ได้เขาต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับอาหารห้าหมู่ครบแต่ว่ามันก็คงมีข้อเสียแหละ
ใช่
<laughs> บางทีเราอยากกินอะไรอย่างเงี้ย
เบื่อจังอยากกินพิซซ่าตัวเอง
เออไม่ได้ยังไม่ถึงวัน cheat day
เฮ้ยตัวเองอยากกินชีสอ่
เก็บไว้ก่อน ไปไหนก็ไปไป
อ๋อได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
<laughs> อ๋อ อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็ต้องเนี่ยเห็นไหมมันเป็นข้อดีที่สุขภาพดีแต่มันก็เป็นข้อเสียนิดนึงที่แบบอยากกินของอร่อยอ่ะ
เออ
เออไม่ได้กินนะคะอ่ะแล้วสำหรับคนที่รักการเดินทางท่องเที่ยวอันเนี้ยน่าจะชอบ
ใช่
เพราะว่าแฟนที่เป็นนักกีฬาของเราเนี่ยบางทีเขาจะต้องไปแข่งขันในสถานที่ต่างๆต่างจังหวัดบ้างต่างประเทศบ้าง
อืม
เราก็จะได้ไปเห็นในโลกที่แบบแตกต่างออกไปแล้วก็เหมือนแบบเราได้ไปเที่ยวด้วยแล้วที่สำคัญคือแบบเวลาไปก็ไม่ได้อยู่แบบ ไม่ได้ปูเสื่อนอนนะคุณ
เขาต้องจัดดีๆให้อยู่แล้ว วี ไอ พีอ่ะคุณนักกีฬาระดับแบบทีมชาติอย่างเงี้ย
อืม เนี่ยเห็นไหมก็จะได้กินหรูอยู่ดี
เออ ใช่ครับผมรับรองว่าสะดวกสบายชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าแน่นอน
เออ ใช่แล้วก็เรื่องการเงินก็ตามมามันไม่มีอะไรให้ต้องปวดหัวเลยอ่ะไม่ได้อยู่แบบประหยัดนะคะ
ถูกต้องครับ เอาละครับพูดถึงข้อดีไปเยอะแล้วนะครับมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่า
อะไรอ่ะ
สำหรับคนที่มีแฟนเป็นนักกีฬา
ค่ะ
นะครับอย่างที่ทราบว่าคนเป็นนักกีฬาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต
อืม
คุณต้องทำให้ได้คุณต้องมุ่งไปสู่เป้าหมายให้สำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีความแบบ มีอีโก้เขาจะมีความเป็นตัวตนเยอะ
ค่ะ
นะครับการที่คุณแบบว่าสมมติว่าคุณมีปัญหากับแฟนคุณแล้วต่างคนต่างมีเหตุผลเนี่ยอันเนี้ยอาจจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเกิดขึ้นได้ต่างคนต่างก็แบบไม่ยอมกันไง
อ๋อมันก็จะแก้ปัญหายากเหมือนกันเนาะ
นึกออกไหม ใช่ก็ต้องดูแลจุดนี้ให้ดี
เออเอออันนี้ก็ยากนะคะแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างค่ะในฐานะของแฟนนักกีฬาก็ต้องเตรียมใจแต่เนิ่นๆอย่างที่บอกว่าการที่เรามองว่านักกีฬาเจ้าชู้เนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้เจ้าชู้แต่ด้วยลุคของเขาค่ะเขาหุ่นดีรูปร่างดีบางคนนี่หน้าตาหล่อมาด้วยเลยนะคะแล้วก็แบบมีชื่อเสียงบางทีไปแข่งกีฬาตามที่ต่างๆแน่นอนเป็นที่กรี๊ดกร๊าดของสาวๆ
นะครับ ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่าใครขี้หึงก็คือแบบจบเลยเหมือนกันนะ
ยาก
ถ้าขี้หึงแล้วแบบไม่เข้าใจเลยอ่ะอันเนี้ยทะเลาะเลยนะ
ทะเลาะเลยคุณเคยเป็นใช่ไหม
เป็นคนแบบไหนเหรอ
คุณพูดอินมากเลย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่แต่ผมว่ามันมันสำคัญนะกับการที่คุณจะต้องเข้าใจคนที่คุณรักสมมติว่า
อืม
คุณมีแฟนเป็นเป็นโรนัลโดอย่างเงี้ยแล้วแบบทั้งเก่งทั้งหล่อแล้วแน่นอนว่าคุณต้องมีแฟนคลับหรือว่ามีสาวๆมารุมกรี๊ดขอลายเซ็นพี่โดคะ
อุ้ย
อะไรเงี้ย ถ้าคุณแบบ
พี่โด
ถ้าคุณไปหึงหวงเขาหรือว่าคุณไม่เข้าใจเขานะกลับมาบ้านมาคือมันก็ต้องเข้าใจกันนะมันต้องพูดคุยเรื่องว่าเฮ้ยคุณมันเป็นแค่การแบบ เขาก็เป็นแค่แฟนคลับเราแต่ผมมารักคุณคนเดียวนะต้องเชื่อใจซึ่งกันและกัน
อันเนี้ยคุณก็ดูอินเหมือนเคยโดนหึงมาเยอะอะเนาะ
เออใช่ผมก็หึงเขาเยอะเหมือนกัน
โอเค
ครับผม
งั้นงั้นก็โอเคแล้วล่ะค่ะ
ถูกต้องครับ
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องเปิดใจให้กับกีฬาด้วยนี่พูดในฐานะผู้หญิงนะถ้าคุณมีแฟนเป็นนักกีฬาเนี่ยบางทีเราก็ต้องแบบเปิดใจจากที่เราแบบไม่ดูกีฬาเลย
อ่า
ก็ต้องมานั่งดูกับเขาเรียนรู้ทำความเข้าใจในกฎของกีฬาอะไรเงี้ย
ใช่ ถูกต้องนะครับเขาจะได้แบบว่าอินไปกับเราด้วยเนาะ
เออ ใช่
อืม
นะคะอ่ะนี่แหละมันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดว่ามีแฟนเป็นนักกีฬาทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียค่ะอันนี้เนี่ยเราแค่ยกตัวอย่างว่าแบบเอ๊ะถ้าเรามีแฟนเป็นนักกีฬาหรือถ้าอนาคตคุณอยากมีแฟนเป็นนักกีฬา
อืม
เนาะ
แล้วคุณรู้สึกว่าจุดไหนที่เราไม่ตรงกับเขา
ค่ะ
เราปรับได้ไหมเราปรับเข้าหากันได้แค่ไหนนะครับก็ลองดู
ใช่ ถูก ค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับสวัสดี
อา
ครับ
ครับ
คุณอาครับตอนนี้ครับเทศกาลฟุตบอลยูโรเข้ามาแล้วครับเพิ่งเริ่มเมื่อวานนี้เองนะครับเลยอยากรู้ว่าคุณอาต้องเคยไปดูแน่นอนฟุตบอลยูโรเนี่ย
อืม
ดูสองครั้งปี สองพันสี่ รอบชิงชนะเลิศไปที่ลิสบอนโปรตุเกส
ครับ ครับ
ตอนนั้นโปรตุเกสเป็นเจ้าภาพแล้วครั้งหลัง สองพันสิบหก ที่ปารีสฝรั่งเศสนัดเปิดสนาม
อืมคืออยากรู้ว่าบรรยากาศการดูฟุตบอลยูโรเนี่ยมันต่างจากการดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยังไงครับคุณอา
มันเป็นทีมชาติ
อืม
ค่ะ
บรรยากาศเหมือนฟุตบอลโลกแต่เป็นฟุตบอลโลกย่อส่วนที่ยังขาดอเมริกาใต้ขาดแอฟริกาขาดเอเชีย
ครับ อ่าฮะ
อ๋อ
คือยูโรนี้ก็คือ สี่ปีจัดครั้งหนึ่ง
สลับกับ
สลับบอลโลก
ฟุตบอลอ่าเว้นเว้นสองปีฟุตบอลโลกเว้นเว้นไปสองปีก็เป็นฟุตบอลยูโรแต่ถ้าหากว่ายูโรกับยูโรเนี่ยห่างกันสี่ปี
อ่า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 ครับครับครับ ห่างกันสี่
ค่ะ
ฟุตบอลโลกฟุตบอลโลกห่างกันสี่ปี
ปี ห่างกันสี่
อืมแล้วบรรยากาศในการแข่งขันนี่คือแบบเขาเชียร์กันแบบสุดใจในทีมชาติของตัวเองขนาดไหนอะคะ
คือแล้วแต่ชาติผมไปดูทั้งฟุตบอลโลกทั้งฟุตบอลยูโรเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคล้ายกัน
ค่ะ
อืม
แต่ใจผมเนี่ยชอบฟุตบอลโลกมากกว่าเพราะมีบราซิล
อืม
อ่าใช่ใช่
บราซิลกองเชียร์สนุกมากเพราะว่ามันยิ่งกว่าคนไทยนะรักสนุกของบราซิลเนี่ย
ครับ
ค่ะ
บางคนเนี่ยเป็นชาวบ้านธรรมดาเป็นแม่ค้าเป็นคนขับแท็กซี่เก็บเงินมาทั้งชีวิตเก็บเงินมาทั้งปีเพื่อมาตามเชียร์ทีมตัวเองในฟุตบอลโลก
อุ้ยดีจังเลยอะ
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
โอ้ยแล้วสาวๆก็เต้นสวยด้วยใช่ไหม
โอ้เต้น
แซม
คะคุณอา
โอ้โห
บ้า
ดูกันเพลิน ดูกันเพลินเหมือนกับมีงานที่ริโอ
อ่า
น่าชวนกันไปด้วยนะคะ
หนักไกลมากเลยครับคุณอา
การจะลงไปเต้นด้วย
เต้นกับสาว
ดูอย่างเดียวพอครับก็คือบรรยากาศมันก็จะมีความแบบรักชาติอะไรอย่างนี้เข้ามาด้วย
คือไปดูฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรเนี่ยต้องไปถึงสนามในก่อนสัก สองสาม ชั่วโมงไปดูบรรยากาศนอกสนาม
ๆค่ะ
อืม
ในสนามมันเป็นของเกมแต่นอกสนามเป็นเรื่องของชีวิตเรื่องของสีสันแต่งตัวกันสวยงามสนุกสนานมาก
ประเทศที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพเนี่ยผมว่ายิ่งหนักเลย
ครับ
ใช่ไหมครับคนต้องแบบว่าทั้งประเทศอ่ะ
ทุกคนมีความสุขเพราะว่าเป็นมันเป็นช่วงเวลาของการได้เงินจากต่างชาติเข้ามาในประเทศของตัวเอง
โหจริง
แต่ว่าตอนนี้มันแย่โควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ย
อืม
ทำให้ยูโรสู้ไม่ไหวผมเองเกือบลืมไปแล้วนะว่ายูโรมาถึงแล้ว
อืม เหมือนกันครับ
แล้วพอเราใจเราคิดแต่โควิดอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้ฟุตบอลยูโรปีนี้ผมว่า
กร่อยลงใช่ไหมคะ
อ่าก่อยลง
เงียบเหงาอืม
อืมอ่ะแล้วจริงๆแล้วความแตกต่างจริงๆซึ่งก็สนุกเหมือนกันทั้งสองอย่างทั้งยูโรทั้งพรีเมียร์ลีกใช่ไหมคุณอาแต่มันก็แค่แบบอาจจะคนละอารมณ์กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พรีเมียร์ลีกนี่ ถ้าคนท้องถิ่นเนี่ยจะมีความผูกพันกับทีมกับสโมสรมากอย่างคนลิเวอร์พูลก็รักทีมของตัวเอง
ค่ะ
อืม
คนแมนเชสเตอร์ก็รักของตัวเองมันเป็นเหมือนมรดกตกทอดปู่ให้พ่อพ่อให้ลูกลูกให้หลาน
ครับ
อืม
ทุกคนเชียร์ทีมสมมติว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลเป็นแฟนแมนยูเนี่ยเปลี่ยนไปเชียร์ทีมอื่นไม่ได้
อ
อืมื
ม
ก็อย่างที่เขาบอกว่าเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนถุงเท้ารองเท้ากางเกงเปลี่ยนได้หมดเลยแต่ทีมฟุตบอลที่ตัวเองรักตัวเองเชียร์นั้นเปลี่ยนไม่ได้
ไม่ได้
อุ้ยจริงด้วยเนาะ
จริงจริงจริงความความถี่ในการเตะมันบ่อยด้วยแหละครับเนาะมันมันเตะทุกปีแล้วมันเตะทั้งปีอ่ะพรีเมียร์ลีก
ใช่
อืม
อ่ะมันก็เลยแบบว่า
ทุกสัปดาห์ด้วย
ใช่ทุกสัปดาห์ด้วยมันเลยมันเลยแบบอยู่กับมันได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือบางคนบอกว่าเป็นลมหายใจ
ค่ะ
อืม
บางคนพอหมดฤดูกาลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยชีวิตเศร้าสร้อย พอตื่นเช้ามาไม่มีอะไรคุยกับเพื่อนในที่ทำงาน
อ๋อ
ใช่
เพราะฟุตบอลเป็นหัวข้อสนทนาชั้นดีสำหรับในที่ทำงานในโรงเรียนในสถาบันการศึกษาทุกอย่าง
อันนี้จริงๆอันนี้จริง
อุ๊ยอันนี้หนูเข้าใจเลยค่ะอารมณ์มันเหมือนผู้หญิงติดละครอะแล้วละครเรื่องนั้นอวไม่ไม่แล้วเหมือนละครเรื่องนั้นมันอวสานนะคุณอา
ใช่ไหม เปรียบเทียบใกล้ตัวเอง
เออเปรียบเทียบดีมาก
แล้วมันไม่รู้จะคุยอะไรต่อจริงๆอะค่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออเหมือนกันเลยอะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของความแตกต่างเนาะ
เนาะ ค่ะ
ครับ
ระหว่างการดูบอลเอ่อแบบทีมชาตินะครับยูโรกับพรีเมียร์ลีกว่าต่างกันยังไง
ค่ะ
ครับ
นะครับผม
ใช่ค่ะอ่ะ ยังไงวันนี้นะคะขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้จากคุณอาร์มไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะว่าเวลาถามเกี่ยวกับเรื่องกีฬาหรือว่าการไปดูกีฬาต่างประเทศอะไรคุณอาจะมีคำตอบให้เราเสมอวันนี้ขอบคุณคุณอามากนะ
ใช่ครับผม
ยินดีครับ
คะ
ขอบคุณนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้ววันนี้นะครับผมเวลาหมดแล้วครับผมพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์แปดโมงตรงทางช่องวันสิบเอ็ดนะครับผมกับรายการสปอร์ตปังปัง
สปอร์ตปังปัง
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ